ต้องบอกว่าในเด็กนะคะเนาะ ซึ่งก็มีโอกาสเนาะติดเชื้อโควิดเนาะโดยเฉพาะ ในเด็กที่อายุต่ำกว่า1ปีเนาะ เพราะว่าถ้าติดโควิดแล้วเนาะจะมีอาการเยอะมากเนาะ เนื่องจากภูมิคุ้มกันในร่างกายของน้องเนี่ยยังไม่ได้แบบพัฒนายังไม่เต็มที่อ่ะเข้าใจอารมณ์ที่แบบ เพิ่งออกมาจากท้องแม่ไหมอารมณ์แบบเอ้ยฉันเพิ่งโตนะฉันเพิ่งเกิดมาฉันยังไม่มีภูมิอะไรเงี้ยบางโรคก็ยังไม่มีภูมิเนาะซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนาะที่บอกเลยเราก็จะมีวิธีการป้องกันเนาะสำหรับในเด็กนะคะเนาะ โดยปกติแล้วเนาะเขาก็จะสอนเนาะเกี่ยวกับการล้างมือ อย่างถูกต้องตามขั้นตอนเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนาะเวลาไอจามอะไรเงี้ยก็ต้องปิดปากเนาะแล้วก็ หลีกเลี่ยงเนาะการเอามือเนาะน้องเนี่ยเขาจะชอบเอามือไปปัดเปิดหน้าเขานี่แหละ ก็พยายามเนาะให้น้องเหมือนกับหลีกเลี่ยงเนาะไม่ให้เอามือไปสัมผัสบริเวณตาจมูกปากเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ พยายามล้างมือเนาะให้แบบอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเข้าห้องน้ำเนาะหรือว่าหลังก่อนทานอาหารหลังรับประทานอาหารอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนการเนาะเว้นระยะห่างเนาะปกติแล้วเนาะ เด็ก เอาง่ายๆว่า คือปกติแล้วเด็กเนี่ยเขาก็ไม่ให้แบบ ช่วงโควิดแหละเนาะถ้าแบบเขาไม่ให้มาเล่นด้วยกันอ่ะจะพูดยังไงว่าแบบไม่ควรเนาะให้แบบมาทำกิจกรรมร่วมกันเนาะเพราะว่าเด็กเนี่ยเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาจะซนเข้าใจอารมณ์เขาไหมเขาจะติดง่ายกว่าผู้ใหญ่เนาะไม่เหมือนผู้ใหญ่ที่แบบเอ้ยเรารู้เรื่องเนาะเราก็พยายามแบบอยู่ห่างๆกันเนาะไม่ได้ใกล้ชิดกันแต่เราจะไปห้ามเด็กได้เหรอเอ้ยหนูอย่าไปเล่นกับน้องนะลูกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือ เวลาออกไปสถานที่เนาะโดยเฉพาะสถานที่สาธารณะนะคะเนาะ ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้เนาะกับคนอื่นแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เด็กเนาะที่ เขาเรียกว่าอายุเนาะตั้งแต่2ขวบขึ้นไปเนาะให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเนาะแล้วก็ในกรณีที่เด็กอายุน้อยกว่า2ขวบเนาะ ห้ามสวมใส่หน้ากากอนามัย สรุปแล้วก็คือถ้า2ขวบขึ้นไปเนาะให้ใส่หน้ากากอนามัยได้ถูกไหม แต่ถ้าน้อยกว่า2ขวบเนาะหรือว่าเด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ยเขาจะไม่ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเนาะเพราะว่า เนื่องจากว่าแบบระบบทางเดิน หายใจของน้องเนี่ยยังพัฒนาไม่เต็มที่เนาะอาจจะทำให้น้อง ขาดออกซิเจนหรือว่าเป็นอันตรายได้ ซึ่งวิธีการปฏิบัติเนาะอันนี้ตามหลัก WHO นะที่เขาประกาศออกมาเขาบอกว่า อย่างแรกเลยคือเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยต้องพยายามเว้นระยะห่างเนาะ จากของเด็กกับคนอื่นเนี่ย ประมาณ2เมตรแล้วก็ให้เอาผ้าคลุมรถเข็นเนาะที่มีเด็กนอนอยู่ เข้าใจอารมณ์ไหม พี่บิวตี้ก็จะสรุปให้ฟังง่ายๆเนาะ2อย่างก็คือ ดูอายุเด็กเนาะเวลาข้อสอบเขาถามเนาะก็ดูอายุเด็กว่าน้องอายุเท่าไหร่เนาะถ้าน้องมากกว่า2ปีขึ้นไปเนาะหรือแล้วก็น้องไม่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเนาะน้องสามารถสวมใส่หน้ากากอนามัยได้เนาะแต่ถ้าน้องอายุน้อยกว่า2ปีเนาะ หรือน้องมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจห้ามสวมใส่หน้ากากอนามัยให้ใช้เป็นผ้าคลุมเนาะแทนเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือให้เว้นระยะห่างเนาะประมาณ2เมตร ข้อนี้สรุปแล้วข้อนี้ตอบอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก ข้อนี้ก็คือตอบ ขอไข่นะคะก็คือให้ใช้รถเข็นเนาะแล้วก็ปิดผ้าคลุมให้มิดชิดเนาะเพราะว่าน้องแค่2เดือน ข้อนี้ใครตอบถูกบ้างติ๊กตอกติ๊กตอก ข้อนี้คนที่ตอบถูกนะคะเนาะเดี๋ยวพี่บิวตี้อ่านชื่อให้ฟัง โอเคเนาะน้องที่ตอบถูกคนแรกนะคะชื่อว่าน้อง ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ KANJANAPHON เว้นวรรค JARUNAI ก็แคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะเนาะโอเค โอเคก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะวันนี้ที่มาติวด้วยกันเนาะมีน้องอะไรอะ น้องวาลิสลาบอกว่าติดตามพี่บิวตี้มาตั้งแต่ปี1แล้วค่ะตอนนี้เป็นอยู่ปี4แล้วโอ้ ยังไงก็สู้ๆนะคะขอให้สอบผ่านสภาเนาะ8วิชาเลยนะ